หัวเราะมีเลสไน
เอางี้ดีกว่าพี่เอกวันนี้เบื่อแล้วว่าหิมะก็ตกด้วยหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า
เออไม่พ้นเรื่องแกล้งคนอีกแล้วทีเนี้ย
เอาปะล่ะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้นะเห็นพี่เอกเป็นคนอย่างนี้นะไปกันดีกว่าไป
เป็นคนยังไง
เฮ้ยพี่ฝนอะไรมันกระเด็นอยู่ข้างหลังอ๋อตกใจหมดเลย
อะไรหรอ
น้ำพุ
น้ำพุเหรอเฮ้ยมันหนาวมากเลยอะหิมะตกด้วยพี่เอก
เออมันโอ้โห ไปเราไปหาบ้านคนอื่นเข้ากันดีกว่า
บ้านแบบต้องบ้านคนรวยด้วยนะ
เฮ้ยไม่เอาอะต้องเอาบ้านที่มันโดนล็อกไว้อะ
ทำไมอะ
อ้าวเราจะแอบเข้าบ้านเขาไงที่เขาล็อกล็อกอะ
อ่ะงั้นไปกันเลย
ไปทางไหนทางนี้ดิทางนี้นี่นี่นี่ข้างบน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 มา
ทางไหนทางไหน ทางบนไหนอีกอะ
นั่นไงรถตำรวจนั่นไง นี่
รถตำรวจไหนไหนไหน
นี่นี่นี่ทางนี้เร็ว
อ๋อเนี่ยเหรอ
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นเฮ้ยเขาทำอะไรกันนะเขาปล้นแบงก์กันเหรอ
ตำรวจมาพี่เอกเฮ้ยหลบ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 โอ้เร็วเร็วโอ้โหใจเย็นใจเย็นตำรวจมาโอ้หน่วยสวัสดด้วยอะ
เราก็หลบตำรวจนะเอ้ยใจเย็น เอ้ยหน่วยสวัสดด้วย
ดูดิ เร็ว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 
ไม่ใช่เราไม่ใช่โจร
เร็วไปก่อนไปก่อนไปก่อนโอ้ยเขาจะยิงเราแล้วโอ้ยไม่ใช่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 เราไม่ได้คนปล้นบ้าน
ไม่ใช่เราไม่ใช่โจร เอ้ยไม่ใช่เรายังไม่ใช่โจรตอนนี้เรายังไม่ใช่โจร
โอ้ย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 เฮ้ยอะไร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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอก
เฮ้ยอะไรอ่ะ ว่านี้เปิดไม่เข้าอ่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้บ้านเขาแบบเปิดโอเพนมากเลยอะอุ้ยตำรวจตามมาตำรวจตามมา
เฮ้ยเฮ้ยนี่เจอแล้ว เจอแล้วบ้านล็อกบ้านล็อกพี่ฝน
บ้านล็อกเหรอโอ้ยตำรวจตำรวจ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
มีตำรวจมามีตำรวจมา
มีตำรวจมาเร็ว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 พี่เอกเอาดิจัดการเลยเร็ว
แล้วมันต้องทำไงก่อนนะ
ทำไงอะเหรอเราก็ต้องแบบปลอมเป็นตัวเด็กๆก่อนดิ
เออ งั้นเดี๋ยวพี่เอกเป็นตัวเล็กให้ละกันแป๊บนึงนะ
โอเคโอเคโอเคพี่เอกปลอมเป็นตัวเล็กนะ
แล้วมันปลอมตรงไหนอะตัวเล็กเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่เอกตำรวจล้อม
ล้อมล้อมทำไมอะนี่พี่เอกเล็กพอยัง
ตำรวจล้อมไม่หมดนะ
พี่เอกเล็กพอยัง
มันน่าจะเล็กพอแล้วนะ
เฮ้ยตำรวจอย่าเพิ่งเข้ามาเรายังไม่ทำอะไรผิดเลย
เฮ้ยสว่างพอดี
เฮ้ย สว่างพอดีไป
มาดิมาดิ
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวหนีตำรวจก่อนดีกว่าตรงนี้ตำรวจเยอะ
ตำรวจเยอะอะ
บ้านหลังนี้วุ่นวายจังเลยอะ เดี๋ยวดิ
ยังตามมาไหมไม่มีใครตามมาแล้ว ทำไมหน้าพี่ฝนแปลก
ไปทำฟันมาฟันเหรอ
ๆนี่ทำแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
นี่ทำแล้วจริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงยังอะถึงยังไหนอะทางไหน
ไป ไป ขึ้นให้มันถูกทาง
ทางไหน
เฮ้ยนี่ไงเจ้าของบ้านไปพอดีเลย
ไปแล้วเหรอไปแล้วใช่ไหม
เข้าเข้าเลยโอ้โหเหลืองเหลืองเหลือง
เข้าบ้านหลังไหนดีอะอุ้ยบ้านรวยอะบ้านรวยหลังนี้ดีกว่า
โอ้ยนี่เขาอยู่หน้าบ้านกันระวังนะ
นี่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  ล็อกเปล่าล็อกเปล่าโห perfect perfect perfect
ล็อกป่ะโอ้ย perfect ล็อกพอดีเลย
ล็อกล็อกล็อกเข้าได้ไหม
มาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ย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 ว
เข้าได้เปล่า
เดี๋ยวพี่เอกเห็นพี่เอกเห็นแขนพี่เอกเข้ามาแล้วใจเย็นใจเย็น
เข้ายัง
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นอ้าวอยู่ไหนเนี่ยอ้าวไม่ได้
เข้ายัง
เข้าไม่ได้พี่ฝน
เอาไหมเอาไหม
โยนใหม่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 
เข้าไปยัง
เดี๋ยวนะพี่เอกเห็นหัวพี่เอกเข้ามาแวบๆแล้ว
เข้าแล้ว
กระโดด
เข้าแล้ว
ได้แล้ว มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวพี่เอกอุ้มเข้ามา
เข้าแล้ว เข้าแล้วเร็วเร็วดิ
เฮ้ยพี่เอก
เร็วดิ
พี่เอกจิ้มตัวพี่ฝนไม่โดนน่ะ
จิ้มดิจิ้มดิอุ้มเข้าไปเร็ว
จิ้มแล้วอ่ะจิ้มไม่โดนมังนี่มังนี่มังนี่
มาทางไหน
นี่แถวนี้ได้ไหม เฮ้ยจิ้มไม่โดนน่ะ
จิ้มดิโดนดิเร็วๆดิเปิดบ้านโห
งั้นเราเปิดเลยแล้วกันนะ <laughs> เรางงเข้ามาได้ไง ยาย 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 เฮ้ย อะไรพิกกี้แบ็กอะไรไม่เอา ไม่อุ้มดิ ไม่อุ้ม
เร็วดิเร็วดิ
มีคนจะขออุ้มพี่เอกอ่ะ ยาย ยายหอยงง เฮ้ย ทำไมพี่เอกกดพี่ฝนไม่ได้อ่ะ
เร็วดิ
ทำไมอ่ะ หรือว่าพี่เอกต้องเป็นตัวใหญ่
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกขอตัวใหญ่ก่อน
เฮ้ยประตูบ้านเปิดแล้วอ่ะไม่เอาละไม่หนุก
เอาไม่เอาแล้วเขาเปิดแล้ว
ไม่หนุกไม่หนุก
มา พี่ฝนตัวเล็กบ้างดิ
ตัวเล็กเหรอเออไม่หนุกไม่หนุกอ่ะตัวใหญ่แล้วไม่หนุกเดี๋ยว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 ตัวเล็กมากตัวเล็กมาก
เฮ้ยเขาปิดไฟเขาปิดไฟ บ้านนี้เขาปิดไฟพี่ฝน
มาแล้ว
เขาปิดไฟ เฮ้ย
อุ้มอุ้มดิอุ้มดิ
อุ้มอยู่นี่ไง อุ้มอุ้มมา อุ้มอุ้ม
เร็วดิ
กดแล้วอ่ะ มาเร็วมาเร็ว
เอาเอานี่มาด้วยเอาเบบีมาด้วย
เอาเบบีเหรออยู่ไหนอะเบบี
เออเอาเบบีมาด้วย
นี่เหรอเบบี
เออเบบีมาด้วยเออเอาอุ้มมาด้วย
ต้องเอาสีชมพูไหมเอาสีชมพูไหม
สีไหนก็ได้เอามาเหอะเร็วๆ
เอามามามาเฮ้ยหลังนู้นนี่ว่าหลังนู้นสีดำ
เอาหลังไป
ไปแล้ว <laughs> ดูหน้าดิ เฮ้ย
เอ้ย
อันนี้อันนี้บ้านคุณบาส
ล็อกเปล่า
บ้านคุณบาส
ล็อกเปล่าบ้านรวยอ่ะบ้านรวย
โอ้บ้านรวย บ้านรวยนี่
บ้านรวยเร็ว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 เอาเข้ามา
นี่นี่นี่เอาเข้าไป
ยัดเข้ามา
ยัดเข้าไปแล้ว ยัดเข้าไปแล้ว
ต้องซูมดิซูมเข้าไปสุดๆเลยซูมเออซูมเข้ามาสุด
ซูมเข้าไปสุดๆซูมเข้าไปสุด
ซูมเข้ามาดิเมื่อกี้ได้แล้วเร็วเร็ว
ๆซูมเข้าไปสุดๆเลย
เอาใหม่เมื่อกี้เข้ามาแล้วเร็วเร็วเอาใหม่เอาใหม่เข้ามาเอาใหม่ยัดเข้ามาใหม่
ยัดเข้าไปแล้ว ยัดเข้าไปแล้ว
ยังไม่เข้าเลยเอาใหม่เอาใหม่เดิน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 ดิเดินเดินดิเดิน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 
เดินอยู่เดินอยู่ เดินอยู่ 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 ใจเย็น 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 ใจเย็น
เร็ว
ใจนิ่งๆ
เดินเดินยัดยัดเข้ามาเร็ว
ใจนิ่ง นิ่ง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  เข้าไป เข้าไป เข้าไปดิเข้าไป
เข้ามาดิ
เข้า เข้า เข้าไป เข้าไป เฮ้ย เราไปหลังนี้กันดีกว่า
หลังไหนหลังไหนเฮ้ยหลังนี้พอได้อยู่
เจ้าของไม่อยู่แล้วนี่
ล็อกเปล่าล็อกเปล่า ล็อกล็อกล็อก
ฮะ ล็อก ล็อก เพกยกขึ้นมาแล้วอ่ะ
เข้ามาดิดันเข้ามาดิพี่ฝนยังพาพี่เอกเข้าไปได้เลย
ดันเนี่ยยัดอยู่เนี่ย
เจ้าของบ้านมาแล้ว
เฮ้ย <laughs> I'm sorry
เร็ว เฮ้ยโอ้
อะไรอ่ะ
โอ้ my god เขาปิดบ้านไม่ให้เราเข้า
โอ้ย ตัวแตก
โอ้พี่เอก
<laughs> เจ้าของเห็น
เร็วดิโอ้โห
ใจร้าย ใจร้าย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่ ไปหลังไหนเดียเราไปข้างบนดีกว่า คราวนี้โล่งแล้ว เฮ้ย ใครวิ่งตามเรามา
ไม่รู้
ใครวิ่งตามเรามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
นี่บ้านใครอ่ะ
บ้านใครก็ไม่รู้
เฮ้ย ได้แล้วมั้ง
ได้ไหมได้ไหมเข้าไปเลย
เฮ้ย <laughs> ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้วเอาอุ้มดิอุ้มอุ้มพี่ฝนดิ
แล้วพี่เอกจะพี่เอกจะอุ้มพี่ฝนไงอ่ะ
นี่ไงมันอยู่นอกบ้านแล้วเนี่ยอุ้มเข้ามา
เฮ้ย พี่เอกกดพี่ฝนไม่โดนน่ะ
กดไม่โดนหรอ
กดไม่ได้ ทำไงกันดี
โอ้ประตูล็อกอะทำไงดีแล้วออกมาได้เปล่าอะ
อ้าว พี่เอกเข้ามาดีแล้ว แย่แล้ว
เอาออกไม่ได้อีก
เฮ้ย พี่ฝนทำไงดี เราเปิดประตูได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ดิเปิดได้เปล่าอ่ะลองเปิดดูดิ
แล้วพี่เอกจะเปิดให้พี่ฝนยังไงอะ
เอาพี่เอกก็ต้องกดพี่ฝนดิพี่เอกต้องกดพี่ฝนดิเออต้องคลิกพี่ฝนดิ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
เออเออกว่าจะเข้าได้พี่เอก
<laughs> เฮ้ย ได้แล้วพี่ฝนได้แล้วได้แล้ว
ลงแล้วลงแล้วโหเปิดไฟดิเปิดไฟมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
เราเปิดได้เหรอ
เฮ้ยเปิดไม่ได้อ่ะเราเปิดไฟไม่ได้อ่ะ
อ๋อเราเข้ามาแต่เราไม่มีสิทธิ์เท่านั้นเอง
เฮ้ยเราออกไปไม่ได้อะดิแบบเนี้ยเดี๋ยวต้องขึ้นไปชั้นสองเลย
นี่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 เอานี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนนอนอยู่
ไหนมีคนนอนอยู่ ไหนอ่ะ
คุณยายนอนอยู่
อ้าวคุณยายนอนอยู่เหรอ
ใช่ใช่คุณยายนอนอยู่
ยายครับ คุณยายครับ
คุณยายนอนอยู่อ่ะ เอาไงดีอ่ะ
อืมคุณ
ยายยายตื่นแล้วอ่ะ
ยายตกใจ ยายผมไม่ได้มาปล้นบ้าน I'm sorry
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I'm sorry I'm sorry สวัสดีครับคุณยาย เอ้า เอ้าโทโทมัสก็เข้ามาได้
เอา เอา แล้วเข้ามาได้ยังไงกันเนี่ย
หรือเขาเปิดด้านได้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านก็ยังล็อกออกเขา
เฮ้ยบ้านยังล็อกอยู่
เขาที่นอน <laughs> เอาที่นอนวางกัน ยายมาแบบยายปวดหัวเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
เอ้ย
ยายบอกเครียดเลยอืม
เอาเปิดประตูเข้าบ้านให้หน่อย
แล้วเราจะออกกันยังไงอะ
เฮ้ยเราจะออกยังไงอะ ออกไม่ได้อะ
พี่ฝนไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวออกทางนี้ดีกว่า ออกทางนี้นี่ออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
อ๋อนอนเงี้ยเหรอแล้วก็กระโดดออก
ใช่ใช่กระโดดออกกระโดดออก
อ้าวแล้วทำไมพี่ฝนไม่เอาที่นอนลงตั้งแต่แรกอะ
ฮะ ออกแล้วเย้
<laughs> เอาไปไปที่อื่นกันต่อ
ไปบ้านอื่นต่อพี่อยากอุ้มพี่ฝนมั่งดิ
นี่ไงแต่กำลังจะจิ้มอุ้มเข้าไปเนี่ย ไปหลังเนี้ย
หลังไหนอะ
หลังหลังนี้เขาเปิดยังเนี่ย
หลังนี้เหรอเขาล็อก
ล็อกใช่ไหม
เออเขาล็อก
เราโยนเข้าไปทั้งตัวเล็กเลยได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันลองดูดิ
เปียกก็ขอแมสเซจไปแล้วอ่ะ
ลองดิไม่เห็นขึ้นมาเลย
นี่ไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปดิ โยนเข้าไปทั้งเงี้ย ฮึบ
ได้เปล่า
ต้องทำไงต้องซูมเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ต้องซูมสุดเลยได้เปล่า
หรือพี่เอกตัวเล็กเกิน
น่าจะตัวเล็กเกินอ่ะอุ้มไม่ได้ไง
หรองั้นเดี๋ยวขยายร่างขยายร่างเอ้า เฮ้ยเปิดไม่ได้พี่ฝนพี่เอก drop ก่อนนะ ตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องตัวใหญ่นี่มันวุ่นวายบ้านเขานานแล้วนะเนี่ย
เขามายืนมอง
เขาเปิดประตูให้
เอาเหรอ
เออเขาเปิดประตูให้ไปที่อื่น
เราต้องไปหลังที่ไม่เปิดใช่ไหม
ใช่ใช่เราต้องไปหลังที่ล็อก
เราต้องไปหลังที่ล็อกหลังยายที่เขาเดิน
เราไปหลังที่ล็อก
หลังที่เปิดอะไรเนี่ย ขอออกแก๊งอีวี อันนี้ใช่ไหม
ไปหลังที่แบบเออล็อกเออนี่ไงนี่ไง
หลังนี้ล็อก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 นี่
เออหลังนี้ล็อกหลังนี้ล็อก
บ้านคุณบาส
เร็ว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  เปียกเร็วดิ
นี่ไงพี่เอกก็ยัดเข้าไปอยู่นี่ไง
มันเข้าไม่ได้เร็วเร็ว
ฝนเข้าไป ฝนเข้าไปเข้าไปดิเข้าไป
ต้องยัดพี่ฝนเข้ามาไง
พี่เอกต้องเอาอันนี้เปล่าต้องเอาแบบเด็กน้อยขึ้นมาหนึ่งคนป่ะแล้วก็ถืออย่างเงี้ย
น่าจะใช่
นะ
มันเข้ามาได้ไหมอ่ะเด็กน้อยเข้าไปได้ไหม
เด็กน้อยก็เหมือนถือเข้าไปข้างในอยู่นะ
เด็กน้อยได้อยู่แล้วพี่ฝนน่ะพี่ฝนยังเข้าไม่ได้ไง
นี่ไง ใช่ป่ะ พี่ฝนก็เข้าไปครึ่งตัวแล้วเนี่ยจากตรงเนี้ย
ยัง
ทำไงดีอ่ะ
ก็ต้องเอาใหม่ไง
อ่าเข้าไปใหม่
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอา
ได้แล้วเย้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่เห็น ไม่เห็นต้องใช้เด็กอะไรเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มีฝนแบกพี่เอกเข้าไปดิ
แบกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกดนี่ไงได้แล้ว มาแล้วอ้าวติด
<laughs> อ้าว ตัวพี่เอกติด เอาเข้าไป ลากเข้าไปดิ
ติด เอาใหม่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 
เอา
เอาใหม่
เอาเลยนอนอยู่ข้างในเลย
มาเร็วเร็วเร็วดิ มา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 เฮ้ยโถเขาปิดบ้านแล้วว่ะ
โอ้ยเขาปิดบ้านหนีเลย
เขาปิดบ้านเลยอะ
โอ
เอาใหม่เอาใหม่อุ้มใหม่
้ อยู่ไหนเนี่ย
อุ้มใหม่อุ้มใหม่เร็ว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 
มา
ไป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 บ้านหลังอื่นไปบ้านหลังอื่น
เหลือหลังไหนบ้างเนี่ยหลังสีเหลืองนี่เรายังเข้าไม่ได้ใช่ป่ะ
ยังยังยังเข้าไม่ได้สักที
ใช่บ้านยายป่ะ
ไม่ใช่ บ้านหลังเมื่อกี้แหละ
เนี่ยบ้านยายหอยเนี่ยแล้วที่เขามาเปิดแล้วแบบนี่เขา
ใช่ใช่
เขาปิดอีกแล้วใช่ไหม
ใช่เขาปิดอีกแล้วเขาปิดอีกแล้ว
นะเดี๋ยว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  ค่ะค่ะ drop ลงไปกัน
ไม่ได้พี่เอก
นี่ไงก็ตรงนี้เลยแล้วพี่ฝนก็ขึ้นเลยมา
มาเลย
นี่ไง
ไหนอะ
ใช่ไหมเข้าได้ยัง
ไม่ได้เข้าไม่ได้อะ
นี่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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง
เอาใหม่ยังไงอะ
drop ลงดิ drop ลง drop ลงแล้วก็แบบเอาดันเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้พี่เอกเห็นตัวพี่ฝนเข้าไปแล้วนะ
ยังอะก็พี่เอกขยับไง
เนี่ยมือพี่เอกอยู่ข้างในแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะเอาพี่ฝนขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่กีฟไม่ใช่กีฟนี่พี่ฝนอยู่ไหน ขึ้นมาเร็วเนี่ยจากตรงนี้มืออยู่ในนี้พอดีเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้ยังยังมันยังเข้าไม่ได้
ไม่รู้กัน ทำไมไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ดิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มองไม่เห็นตัวพี่ฝนแล้วเนี่ยเอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้ยังได้ยัง
เห็นอยู่นะแต่ว่าเข้าไม่ได้เดี๋ยวพี่เอกพยายามดันอยู่ แต่เด็กอะเด็กอยู่ตรงข้างในแล้วนะเด็กหัวอยู่ข้างในแล้ว
ใช่เด็กข้างในแล้ว
ทำไงดีอะ
ก็ต้องดันเข้าไปใหม่ไงก็ต้องดันให้ได้อ่ะ
เฮ้ยชั่ว ฮึบ
ยังไม่เข้าเลย
ทำไงกันดี ให้เข้าดีไหม เรา เขาเขาจะพยายามมาเปิดอะ หน้าตาพวกเรา
เอาใหม่เอาใหม่เร็ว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 
หน้าตาพวกเราไม่น่าไว้ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกขอเอามือยัดเข้าไปก่อนฟับ
อีกรอบนึงอีกรอบนึง เฮ้ยได้ยังได้แล้ว
ลงเลยลงเลย
ได้แล้วเย้
<laughs>
แล้วมาเร็ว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 
อ่ะเขาบอกเขาบอกออกไป
มาเร็วดิ มาดิเย้
โอ้ยโดดลงละสบายใจ
เย้
เข้าบ้านเขาเฉย
ดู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 ชั้นสองดูชั้นสองมีอะไรมั่ง
ไปสำรวจบ้านเขากันดีกว่าอุ้ย
อุ้ย หน้าตาเหมือนบ้านพี่ฝนเลยอะ
พี่ฝน
ฮะ
พี่เอกกระเด็นออกมาที่ไหนไม่รู้
เอา ไปไหนแล้วอะ
อ้าวพี่เอก
เอาไปไหนแล้วอะ
พี่เอกโดนแบนออกจากบ้านเขา
เอาหายไปแล้วเหรอ
โอ้เจ้าของเขาอยู่ไงเขาเลยแบน
เอา จริงเหรอ
ใช่
พี่ฝนอยู่นี่อะเอาไปแล้วเหมือนกันดูดิ โอ้
โดนแบนโดนแบนโธ
กระเด็นเลยอะแล้วลุกไงอะ
่
โอ้โอเค
เดี๋ยวก็มาโผล่ที่นี่
เออวันนี้ก็สนุกดีอ่ะดูดิแอบเข้าบ้านคนคนอื่นอ่ะ
อืม
จนเพื่อนแบบโอ้โห ป่วนหน้าดูอ่ะเอมี่
แหมเราต้องมีอุปกรณ์เสริมนิดหน่อย
เออเอ้ยสนุกดีนะเดี๋ยวไว้วันหน้าเราเข้ามาเล่นกันใหม่กันแล้วกัน
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปทำอย่างอื่นกันต่อดีกว่าพี่ฝน
ไปทำอะไรต่ออ่ะ
ไม่บอกเฮ้ยใครอะ